มาแล้วครับผม
ย่านตะป้ายรถเสีย
มานี่แล้วมาเบิ่งพี่น้องน้ำท่วมนี่แหละครับโอ้ท่วมจากหลังข้างเฮียนส้นนี่
ทั้งนี้บ้านนี่62หลังคาค่ะ
ไล่ใต้นี่เห็นบ่
บ่ค่ะ อันนี้สังแก้วค่ะ
สร้างแก้วเฮานี่เห็นบ่ไล่ใต้สร้างแก้วนะครับเพิ่นไปอยู่ไสกันบัด
โอ้ก็ขยับขยายไปอยู่กับพี่กับน้อง
อยู่กับพี่กับน้องเนาะโอ้ ครับ โอเคครับผม น้ำท่วมท่วมอนามัยเบิดตัวนี่
ค่ะอนามัยโรงเรียนศูนย์เรียบร้อยเบิด
อนามัยโรงเรียนศูนย์ตลาดครับ บ้าน
ตอน
สร้างแก้วครับ
เป็นหลังนี่ไปบ่ได้เลยค่ะ
บ้านสร้างแก้วโอ้รถเก๋งขึ้นสิไปได้ มันท่วมข้อสะพาน
โอ้ยคุณหมอนี่บ่ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม สิไปเลยบ่ครับ บ่นึกว่าสิผ่านก็สิเขาแท้ โอ้คุณหมอสิเข้าบ้านครับ ผมอุ้ยนี่นะครับ บ้านไร่ใต้ก็ถูกตัดขาดครับ มาเบิงพี่เบิงน้อง ครับอนามัย ครับ เขามาเบิงพี่เบิงน้องครับน้ำท่วมหลายช่วงนี้ เออนะ ท่วมเบิดครับ เดี๋ยวมาเบิงคุณหมอกันถามคุณหมอ